อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการติดตั้งระบบดูดในเครื่อง GEMILAI CRM 3200F มีน้ำ RO ครับที่ค่า TDS ไม่ควรจะเกิน 20 และสายน้ำดีนะครับผม ขั้นตอนที่1นะครับให้เราดึงสลักนะครับผมตัวสีน้ำเงินอันนี้นะครับผมดึงออกมาก่อนเนาะหลังจากดึงเสร็จให้เราใส่สายนะครับผมสีขาวนะครับดันเข้าไปจังหวะที่1นะครับผมแล้วจังหวะที่2เนี่ยให้เราดันเข้าไปลึกกว่าเดิมนะครับหลังจากนั้นถ้าเราต้องการที่จะดึงสายออกให้เรากดวงแหวนนะครับผมที่นูนออกมาจากตัวเครื่องนะครับผมกดออกมานะครับแล้วก็ดึงออกมาแรงๆเลยนะครับขั้นตอนต่อไปในการที่เราจะเปลี่ยนให้จากระบบเติมเป็นระบบดูดเราสังเกตนะครับผมว่าตอนนี้เราอยู่ที่ระบบเติมเนาะให้สังเกตจาก paddle ที่ด้านสั้นเนี่ยจะอยู่ด้านหลัง ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นระบบดูดให้เราทำการเปลี่ยน paddle ด้านสั้นเนี่ยให้ไปอยู่ที่ด้านหน้า ในกรณีที่น้ำไม่ดูดแนะนำให้ขยับถังและสายเพื่อไล่อากาศถือเป็นการเสร็จสิ้นวิธีการติดตั้งระบบดูดน้ำนะครับผม